เด็กกำพร้าคนหนึ่งแค่ต้องการสมัครเป็นแม่บ้าน แต่เธอกลับได้พบบ้านของตัวเองที่ไม่มีวันหนีไปได้ บ้านที่ยินดีต้อนรับทุกดวงวิญญาณเพื่อจะอยู่ตลอดไป อย่ากระพริบตาเพราะสิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ฝนโปรยลงมาอย่างหนักในเย็นวันนั้น เด็กสาววัยสิบเจ็ดปียืนตัวเปียกอยู่หน้าคฤหาสน์หลังโต มือของเธอกำเอกสารใบสมัครไว้แน่น หัวใจเต้นแรงด้วยความประหม่า เธอชื่อพิมแข เป็นเด็กกำพร้าที่เติบโตในบ้านเด็กกำพร้าเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดชานเมือง วันนี้คือวันที่เธอรวบรวมความกล้าทั้งหมดมาสมัครเป็นแม่บ้าน คฤหาสน์ตรงหน้าใหญ่โตโบราณและเงียบเกินไป ประตูเหล็กบานใหญ่ค่อยๆเปิดออก เสียงลั่นเอียดของมันเหมือนเสียงกรีดร้องในความเงียบ ชายชราร่างผอมในชุดดำเดินออกมาต้อนรับ เขาคือคนดูแลคฤหาสน์ สายตาเย็นชาของเขากวาดมองพิมพ์แขตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนพยักหน้าเบาๆ เข้ามาเถอะ เธอก้าวผ่านประตูเข้าไปอย่างไม่มั่นใจ กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นหอมแปลกประหลาดตลับอวนในอากาศ แชนเดอเลียคริสตัลเหนือศีรษะส่งเสียงครุ้งคริ้งเบาๆ พิมพ์แขรู้สึกขนลุกโดยไม่รู้สาเหตุ รูปถ่ายโบราณเรียงรายเต็มผนัง มีรูปหนึ่งที่เธอต้องหยุดมองนานเป็นพิเศษ เป็นหญิงชราคนหนึ่งในชุดไทย ใบหน้าดูคุ้นเคยอย่างประหลาด นั่นคือคุณหญิงเจ้าของบ้าน ชายชราพูดพลางจ้องตาเธอ เธอยังอยู่หรือคะ พิมพ์แขถามเบาๆ เขาส่ายหน้า เสียไปเมื่อสามปีที่แล้ว แต่เหมือนบางอย่างในสายตาเขาไม่จริงทั้งหมด พิมพ์แขเริ่มงานวันรุ่งขึ้น หน้าที่ของเธอคือทำความสะอาดห้องโถง ล้างเครื่องเงินในห้องรับแขก และไม่ให้เข้าห้องบนสุดของบันดวน เด็ดขาด เธอรับคำโดยไม่ถามอะไรเพิ่ม แต่คืนนั้นเอง ขณะกำลังเดินกลับห้องนอนเล็กๆที่จัดไว้ให้ เสียงสายลมเย็นเยือกพัดผ่าน เสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามบันได แขแข เธอชะงัก ขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เธอรีบวิ่งเข้าห้องปิดประตูแน่น แต่ประตูห้องกลับค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ เธอหันขวับ ไม่มีใคร แต่อุณหภูมิในห้องเย็นวูบลงทันที กลิ่นดอกมะลิเข้มข้นตีขึ้นมา เป็นกลิ่นเดียวกับในรูปถ่ายของคุณหญิง เธอฝันในคืนนั้น ฝันว่าตัวเองยืนอยู่กลางห้องโถง มีเสียงผู้หญิงแก่พูดกับเธอ หลานของย่าเจ้ากลับมาแล้ว พิมพ์แขสะดุ้งตื่น เหงื่อไหลชุ่มทั้งร่าง หัวใจเต้นโครมคราม เช้าวันต่อมาเธอตัดสินใจถามชายชรา คุณหญิงเคยมีลูกหลานไหมคะ เขานิ่งเงียบไปนาน ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงแหบพร่า เคยแต่ลูกสาวคุณหญิงเสียตอนคลอดหลาน เด็กคนนั้นหายไปหลังจากนั้น ไม่มีใครเจออีกเลย มือของพิมพ์แขเย็นเฉียบ เธอหยิบจี้ทองที่ห้อยคอมาตั้งแต่เด็กขึ้นมาดู มันเป็นรูปหัวใจเล็กๆ ฝังอักษร ยอวไว้ด้านหลัง ชายชราตาโตขึ้นทันที เขาถอยหลังอย่างตกใจ จี้นั่น มันของคุณหญิง เด็กคนนั้นเธอคือ เสียงของเขาขาดหายไปในลำคอ มือเขาสั่นอย่างเห็นได้ชัด พิมพ์แขรู้สึกคลื่นไส้และเวียนหัว โลกหมุนเคว้งในทันที เธอทรุดตัวลงกับพื้น ในหัวได้ยินเสียงกระซิบซ้อนกัน เสียงเรียกชื่อเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แขหลานย่าย่ารอเจ้านานแล้ว เสียงนั้นดังมาจากด้านบนสุดของบันดวน เธอหันไปมองด้วยความกลัวจนแทบหายใจไม่ออก ประตูห้องต้องห้ามเปิดแง้มอยู่ ภายในมืดสนิท มีเงาบางอย่างยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาสีขาวซีดสองดวงจ้องมาที่เธอไม่กระพริบ พิมพ์แขลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ขาแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงกระซิบกลับมาชัดขึ้นเรื่อยๆ กลับขึ้นมาหาย่ากลับบ้านเถอะ รอตอนต่อไปแชทจีพีทีเซพิมพ์แขกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เธอกำจี้ทองในมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว ขาทั้งสองข้างสั่นระริก แต่กลับค่อยๆเดินเข้าไปใกล้บันไดวนทีละก้าว ทุกย่างก้าวที่เธอก้าวขึ้น บันไดส่งเสียงเอียดอาดเหมือนจะหักได้ทุกเมื่อ อากาศเย็นจัดขึ้นทุกวินาที เธอรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่ดึงดูดเธอขึ้นไป เหมือนมือที่มองไม่เห็น เหมือนแรงของสายเลือด ประตูห้องบานนั้นเปิดกว้างรออยู่แล้ว ภายในไม่มีแสงไฟใดๆ แต่พิมพ์แขก็เดินเข้าไปอย่างไม่อาจฝืน ในห้องมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างกระจกเก่าๆ แสงนั้นตกลงบนเก้าอี้โยกไม้แกะสลักตรงกลางห้อง มีร่างของหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ ผมยาวขาวโพลนปล่อยลงมาถึงอก ใบหน้าซีดเซียวแต่เต็มไปด้วยความเศร้า พิมพ์ขยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก หญิงชราค่อยๆเงยหน้าขึ้น และยิ้มยิ้มที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ หลานย่า เสียงนั้นคือเสียงเดียวกับในความฝัน พิมพ์แขถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ขากลับขยับไม่ได้ ย่ารอเจ้ามานาน น้ำเสียงนั้นไม่ได้ชั่วร้าย แต่มันเต็มไปด้วยความคิดถึง เจือเศร้า แต่แฝงด้วยพลังบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ย่าไม่เคยไปไหนย่าอยู่ที่นี่ เฝ้ารอเฝ้าดูทุกคืน เธอสั่นศีรษะ ไม่ ฉันไม่รู้จักคุณฉันแค่สมัครงาน หญิงชรายิ้มอีกครั้ง ชี้ไปที่โต๊ะไม้เล็กๆข้างเก้าอี้ มีกรอบรูปเก่าๆวางอยู่ พิมพ์แขเดินเข้าไปดูด้วยแรงดึงจากภายใน ในรูปคือผู้หญิงสาวอุ้มทารกน้อยในผ้าห่อสีขาว ผู้หญิงในรูปหน้าตาเหมือนพิมพ์แขราวกับฝาแฝด ดวงตาจมูกปากทุกอย่างเหมือนกัน เธอแทบหายใจไม่ออก แม่ของเจ้าลูกของข้า หญิงชราลุกจากเก้าอี้ เสียงกระดูกดังก๊อบแก๊บขณะเธอเคลื่อนไหว พิมพ์แขยกรูดจนหลังชนกำแพง เธอพยายามจะวิ่งหนี แต่ขาทั้งสองข้างแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หญิงชราเดินมาหยุดตรงหน้าเธอ เงาของเธอลอยขึ้นจากพื้นเล็กน้อย เจ้าคือสายเลือดสุดท้ายของตระกูลนี้ กลับมาอยู่กับญาติในบ้านของเรา พิมพ์แคร่งให้ออกมา ฉันไม่ต้องการฉันแค่มาทำงาน ทันใดนั้นประตูห้องปิดดังปัง แสงจันทร์ดับวูบ ทั้งห้องจมอยู่ในความมืดสนิท มีเพียงดวงตาสีขาวซีดของหญิงชราที่ลอยอยู่ในความมืด เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นพร้อมกัน เหมือนมาจากทั่วทุกทิศ เจ้าคือผู้สืบทอด เจ้าต้องอยู่ที่นี่ ตลอดไป ตลอดไป เสียงเหล่านั้นก้องอยู่ในหัว มือที่เย็นเฉียบของหญิงชราวางลงบนหน้าผากพิมพ์แข ทุกอย่างเงียบสนิททันที โลกมืดดับลง เธอล้มลงกับพื้น ร่างแน่นิ่ง ตื่นขึ้นมาอีกทีเธออยู่บนเตียง ในห้องนอนของตัวเอง แต่ห้องนั้นกลับเปลี่ยนไป เครื่องเรือนดูเก่าและโบราณมากขึ้น รูปภาพบนผนังเปลี่ยนเป็นภาพวาดพิมพ์แขในชุดไทย เธอลุกขึ้นอย่างตกใจ วิ่งออกจากห้องไปที่บันได แต่สิ่งที่เธอเห็นข้างล่างทำให้ต้องผงะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์สมัยใหม่อีกต่อไป ทุกอย่างดูย้อนยุคไปหลายสิบปี หน้าต่างบานใหญ่เผยให้เห็นสวนที่รกร้าง ท้องฟ้าหม่นคล้ำตลอดเวลา เธอรีบวิ่งไปหาชายชราที่เคยต้อนรับเธอ แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีชีวิต พิมพ์ขยืนตัวสั่นกลางห้องโถงที่ว่างเปล่า จู่ๆก็มีเสียงประตูใหญ่เปิดออกเอง หญิงชราในชุดไทยเดินเข้ามาช้าๆ พร้อมกับชายหญิงในชุดขุนนางโบราณอีกหลายคน สีหน้าของพวกเขานิ่งสนิท ตายังเบิกโพลง พิมพ์แขก้าวถอยหลัง แต่ประตูหลังทุกบานปิดลงหมดแล้ว หลานรักยินดีต้อนรับกลับบ้าน เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกไปจากคฤหาสน์ ไม่มีใครได้ยิน และไม่มีใครมองเห็นอีกเลยว่า เด็กกำพร้าคนนั้นหายไปตอนไหน คฤหาสน์หลังโตเงียบสนิทอีกครั้ง มีเพียงเสียงแชนเดเลียร์คริสตัลที่แกว่งเบาๆ ครุ้งคริ้งครุ้งคริ้ง และในห้องโถง รูปภาพใหม่ถูกแขวนขึ้นบนผนัง เป็นภาพวาดของพิมพ์แขในชุดไทย เธออยู่ในท่าทางยืนเคียงข้างหญิงชรา ยิ้มบางๆเหมือนยอมรับชะตากรรมในภาพวาดนั้น ดวงตาของพิมพ์แขดูมีชีวิตจนน่าหวาดหวั่น เหมือนเธอยังมีลมหายใจ เหมือนเธอกำลังจ้องมองคนที่เดินผ่าน ไม่มีใครรู้ว่าภาพนั้นถูกวาดขึ้นเมื่อไหร่ และใครเป็นคนวาด หลายปีผ่านไป คฤหาสน์หลังนี้กลายเป็นที่ร้าง ไม่มีคนกล้าเข้าไป เด็กในหมู่บ้านร่ำลือว่า หากยืนมองภาพวาดของหญิงสาวในชุดไทยนานเกินไป ดวงตาในภาพจะกระพริบช้าๆและมุมปากจะยิ้มเพิ่มขึ้นทีละนิด เด็กคนหนึ่งชื่อป้อง ลูกชายคนเล็กของชาวสวนในละแวกนั้น กล้าท้าทายคำเตือนของผู้ใหญ่ เขาเดินเข้าไปในคฤหาสน์ตอนเที่ยงวัน ถือกล้องถ่ายรูปกับไฟฉายติดมือ ประตูเหล็กเปิดเองทันทีที่เขาเข้าใกล้ ไม่มีเสียงใดในคฤหาสน์นอกจากเสียงลมหายใจของตัวเอง เขาก้าวเข้าไปในห้องโถงใหญ่ กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นดอกมะลิยังคงไม่เปลี่ยน รูปภาพบนผนังเก่าเหมือนมีฝุ่นจับ ยกเว้นเพียงภาพเดียว ภาพหญิงสาวในชุดไทยที่ยืนข้างหญิงชรา กรอบไม้แกะสลักยังดูใหม่ เงาสะท้อนของดวงตาทั้งสองจ้องเขาไม่กระพริบ ป้องยกกล้องขึ้นถ่ายรูป แต่ทันทีที่เขากดชัตเตอร์ ไฟในกล้องดับลง ภาพไม่ติด หน้าจอกลายเป็นสีดำ เขาใจหายวาบ แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านบน เสียงเท้าลากบนพื้นไม้ เสียงเอียดอาร์ตช้าช้า ป้องเงยหน้ามองไปยังบันดวน เงาร่างหนึ่งเคลื่อนไหวช้าๆตรงชั้นบนสุด เขากลืนน้ำลาย พยายามบอกตัวเองว่าเป็นเงาต้นไม้ แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาถอยหลังช้าๆเพื่อจะออกจากบ้าน แต่จู่ๆประตูหน้าก็ปิดลงเองดังปัง เสียงล็อกกุญแจดัง แก๊ก ไฟฉายในมือดับสนิท ในความมืดป้องมองเห็นแสงจันทร์ที่ลอดหน้าต่าง มันส่องตรงไปยังบันดวน เหมือนชี้นำให้เขาขึ้นไป เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัว เจ้าคนใหม่ มาแทนที่ อีกครั้ง ป้องพยายามตะโกนออกมา แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดจากลำคอ เขาถูกดึง ขาของเขาเคลื่อนไปเอง ทีละก้าวทีละก้าวขึ้นไปยังห้องต้องห้าม เมื่อเขาขึ้นไปถึงประตูบานนั้น มันเปิดเองอย่างเงียบงัน ภายในห้อง แสงจันทร์ส่องลงบนเก้าอี้โยก หญิงสาวในภาพยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเธอสวยงาม แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า หลานย่า เธอพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของพิมพ์แข ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันเป็นเสียงที่สะท้อนในหัว มารับเจ้าแล้ว มือของเธอเอื้อมมาหาป้อง ทันทีที่สัมผัส เขารู้สึกเหมือนไฟช็อตทั่วร่าง สติหลุดลอยในพริบตา วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านเดินผ่านคฤหาสน์เพื่อไปเก็บของในสวน พวกเขาพบกล้องถ่ายรูปตกอยู่หน้าประตู เปิดดูแล้ว ไม่มีภาพใดในเครื่อง ยกเว้นภาพเดียว ภาพหญิงสาวในชุดไทย ที่ยืนอยู่ข้างๆเด็กชายคนหนึ่งในชุดนักเรียน ทั้งสองจ้องกล้อง ยิ้มบางๆ แต่ดวงตาของเด็กชาย ว่างเปล่า ภาพถูกถ่ายในห้องโถงของคฤหาสน์แม้ทุกคนรู้ว่าไม่มีใครเคยเข้าไปในนั้นมานานหลายปี ข่าวลือเริ่มกระจายไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนเริ่มเล่ากันว่าคฤหาสน์นั้นไม่ใช่แค่ที่อยู่ของผี แต่มันคือสถานที่ที่วิญญาณเลือกร่าง หญิงชราเจ้าของบ้าน ยังคงตาหาหลานรัก และหากเธอพอใจ เธอจะยืมร่าง เปลี่ยนเจ้าของภาพ เปลี่ยนเรื่องเล่า จนไม่มีใครแน่ใจได้ว่า ใครเป็นใคร ใครยังมีชีวิต และใครเป็นแค่รูปวาดในกรอบ เสียงแชนเดเลียยังคงแกว่งเบาๆในห้องโถง ครุ้งคริ้งครุ้งคริ้ง ทุกค่ำคืน เหมือนเป็นเสียงของความเงียบที่กรีดร้องฤดูฝนเวียนกลับมาอีกครั้ง เมฆครึ้มปกคลุมท้องฟ้าเหนือคฤหาสน์ ต้นหญ้ารอบรั้วสูงขึ้นจนกลบทางเดิน เถาวัลย์พันเกี่ยวตามกำแพง ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ ยกเว้นเพียงชายคนหนึ่งในชุดนักบวช เขาเดินถือดอกไม้และเทียนเล่มยาวในมือ ใบหน้าเคร่งขรึม สายตาแน่วแน่ไปยังประตูเหล็กที่ปิดสนิท เสียงสายฝนกระทบใบไม้ไม่สามารถกลบเสียงก้าวเดินของเขาได้ เขาชื่อหลวงพ่อวินัย พระชราผู้เคยเป็นเพื่อนกับอดีตคนดูแลคฤหาสน์ และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้เรื่องราวของคุณหญิง เขายืนหน้าประตู พนมมือกล่าวบทสวดเสียงเบา ทันใดนั้นเอง ประตูเปิดออกช้าๆ โดยไม่มีใครแตะต้อง กลิ่นเย็นเยียบพุ่งออกมาทันที เหมือนกลิ่นดอกไม้แห้งปนฝุ่นโบราณ หลวงพ่อวินัยก้าวเท้าเข้าไป ภายในยังคงเงียบสงัด เฟอร์นิเจอร์เก่าเงาสะท้อนจากกรอบรูป และเสียงครุ้งคริ้งจากแชนเดเลีย ยังเหมือนเดิม หลวงพ่อวินัยเดินไปที่กลางห้องโถง วางดอกไม้และเทียนลง ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหลายในที่นี้จงเป็นสุขเป็นสงบ เขาหลับตา เริ่มสวดบทชำระสถาน แต่ยิ่งสวดนานเสียงรอบตัวกลับยิ่งเปลี่ยน ลมเริ่มพัดแรงในห้องปิดตาย เสียงหัวเราะแหบแห้งดังมาจากชั้นบน เสียงเด็กวิ่ง เสียงหญิงชราร้องเรียก แขหลานญาติแขมาอยู่กับย่าเถอะ หลวงพ่อวินัยลืมตา จ้องไปยังบันดวน ที่ซึ่งเงาร่างของหญิงสาวในชุดไทยค่อยๆปรากฏขึ้น ใบหน้าของเธอเศร้าและเปล่งแสงจางๆ เจ้ามาทำไม เสียงของเธอแฝงความเจ็บปวด หลวงพ่อพูดขึ้นช้าๆ ลูกเอ๋ยเจ้าถูกผูกไว้กับความรักและคำสาป ดวงวิญญาณเจ้ายึดติดจนกลืนกินคนอื่น หญิงสาวร้องไห้ น้ำตาไหลลงมาเป็นสีดำ ไหลเป็นสายลงพื้น และค่อยๆกลายเป็นเงาร่างของเด็กหลายคน มีป้องรวมถึงอีกหลายใบหน้าที่ไม่คุ้น พวกเขาทั้งหมดมีดวงตาว่างเปล่า ไร้เสียงไร้ชีวิต เพียงยืนล้อมรอบหลวงพ่อไว้เงียบๆ เราต้องการบ้าน ต้องการครอบครัว ต้องการความรัก เสียงของพวกเขาสะท้อนประสานกัน หญิงสาวยกมือขึ้น แสงจันทร์ส่องสว่างจ้า พื้นห้องโถงสั่นไหว หลวงพ่อวินัยตั้งสมาธิเต็มที่ สวดต่อไปแม้สังขารจะสั่นเทา เขาหยิบจี้ทองเล็กๆที่ห้อยคอไว้ เป็นจี้รูปหัวใจเหมือนของพิมพ์แข แต่ด้านหลังจี้นี้จารึกคำว่าปลดปล่อย เขายื่นจี้ไปยังหญิงสาว เจ้าคือพิมพ์แข เจ้าไม่ใช่วิญญาณร้าย เจ้าคือเหยื่อของความเศร้าของบ้านนี้ หญิงสาวตัวสั่น เสียงกระซิบรอบห้องเริ่มเงียบลง เงาของเด็กๆค่อยๆถอยห่าง น้ำตาเธอหยุดไหล แสงสีขาวอ่อนๆแผ่ออกจากตัวเธอ ถ้าย่ารอฉันแล้วทำไมต้องให้ฉันอยู่คนเดียว เสียงเธอสั่น รอยยิ้มของคุณหญิงปรากฏอยู่ในเงามืดข้างหลัง พร้อมร่างของหญิงชราในชุดไทยเต็มยศ เพราะย่าไม่อยากให้หลานจากไป ย่ากลัวความเหงา น้ำเสียงนั้นนุ่มนวลแต่ทรงพลัง หลวงพ่อวินัยกล่าวด้วยความหนักแน่น การรักใครสักคนไม่ใช่การกักขัง แต่คือการให้เขาไปต่อแม้จะไม่มีเรา หญิงชรานิ่งไปนาน ก่อนจะค่อยๆพยักหน้า จริงของท่าน มือของเธอแตะหน้าหลานสาวอย่างอ่อนโยน ย่าขอโทษ แข หญิงสาวร้องไห้ออกมา แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาใส แสงสีทองสว่างจ้าแผ่ทั่วทั้งห้องโถง ร่างของทั้งคุณย่าและพิมพ์แขค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับเงาเด็กๆที่ค่อยๆจางลงเช่นกัน เสียงครุ้งคริ้งเงียบลง อากาศในห้องกลับมาอบอุ่น คฤหาสน์หยุดสั่น หลวงพ่อวินัยถอนหายใจยาว เขาหันไปมองรูปวาดบนผนัง ตอนนี้เหลือเพียงกรอบเปล่าๆ ไม่มีภาพอีกต่อไป เขาพนมมือให้ ก่อนเดินออกจากคฤหาสน์ช้าๆ ประตูปิดลงเองเบาๆ หลังจากวันนั้น คฤหาสน์หลังใหญ่ยังคงอยู่ เงียบว่างเปล่า แต่ไม่เย็นเยือกอีกต่อไป ชาวบ้านเริ่มกล้าเดินผ่าน ดอกไม้ป่าเริ่มผลิบานรอบรั้ว ไม่มีเสียงกระซิบไม่มีแสงวุบไหว มีเพียงสายลมอ่อนๆ กับเสียงนกที่กลับมาบินเหนือหลังคา ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า ทุกวิญญาณได้เดินทางต่อแล้ว ในที่สุด เรื่องราวของพิมพ์แข เด็กกำพร้าที่เพียงต้องการงานแม่บ้าน ได้กลายเป็นเรื่องเล่าที่มีจุดจบ ไม่ใช่เพราะเธอถูกลืม แต่เพราะเธอได้รับอิสระ และกลับบ้านอย่างแท้จริงแม้หลวงพ่อวินัยจะกล่าวว่าจบบริบูรณ์ แต่สำหรับบางคนเรื่องเล่าไม่เคยจบจริง หนึ่งในนั้นคือครูสายพิน ครูสอนประวัติศาสตร์ประจำโรงเรียนมัธยมในตัวอำเภอ เธอชอบเล่าเรื่องผีให้เด็กฟังในวิชาวันศุกร์ และเธอก็เคยได้ยินเรื่องคฤหาสน์นั้น จากแม่ของเธอ ซึ่งเคยเป็นเพื่อนกับหญิงสาวชื่อพิมพ์แขมาก่อน คืนหนึ่งครูสายพินนั่งจัดเอกสารอยู่ที่บ้าน บังเอิญเจอกล่องไม้เก่าในห้องเก็บของ ข้างในมีจดหมายฉบับหนึ่ง กระดาษซีดและกลิ่นอับ บนหน้าซองเขียนไว้ว่า ถึงคนที่อยากรู้ความจริง เธอเปิดจดหมายด้วยความสงสัย และอ่านข้อความที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆ ฉันคือพิมพ์แข วันที่ฉันสมัครงานเข้าไปในคฤหาสน์นั้นฉันไม่เคยรู้ว่ากำลังเดินกลับไปหาต้นกำเนิดของตัวเอง แต่เมื่อได้พบฉันกลับไม่แน่ใจว่ามันคือความรักหรือคำสาป คุณย่าไม่ต้องการปล่อยฉันไป และยิ่งวันเวลาผ่านไปฉันเริ่มรู้สึกว่าตัวฉันไม่ใช่ตัวฉันอีกต่อไป หากใครเจอจดหมายฉบับนี้ขอให้รู้ไว้ ทุกคนคิดว่าฉันได้ไปเกิดใหม่ได้รับอิสรภาพ แต่ในคืนจันทร์เต็มดวง เงาของฉันยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนั้น เพราะบางครั้งวิญญาณไม่ได้ต้องการการปลดปล่อย แต่มันแค่ไม่รู้จะไปไหนอีกแล้ว มือของครูสายพินเย็นว่า เธอเงยหน้าขึ้นจากจดหมาย สายลมเย็นวูบผ่านแม้หน้าต่างจะปิดสนิท ภาพถ่ายครอบครัวที่วางอยู่บนโต๊ะล้มลงโดยไม่มีสาเหตุ เธอเดินไปเก็บมัน และทันใดนั้นเอง กระจกในห้องเธอสะท้อนเงาผู้หญิงอีกคน หญิงสาวในชุดไทยผมยาวยิ้มบางๆ ดวงตาเศร้าเหมือนคนหลงทาง เงานั้นยืนนิ่งอยู่ข้างหลังเธอ แต่เมื่อหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เธอคิดว่าตัวเองตาฝาด จนกระทั่งคืนนั้น เธอฝันว่าเธอยืนอยู่หน้าคฤหาสน์เก่า ประตูเปิดรอเธออยู่ และเสียงหนึ่งในความฝันก็พูดว่า ครูสายพินเจ้าคือทายาทลำดับถัดไป เธอตื่นขึ้นมากลางดึก เสียงแชนเดเลียรุ้งครุ้งคริ้งดังอยู่ในหัว เธอหันไปมองหน้าต่าง มีรอยนิ้วมือฝ้าขึ้นบนกระจก แม้จะอยู่ชั้นสองของบ้าน เช้าวันต่อมา ครูสายพินขอลางาน เธอบอกกับครอบครัวว่าเธอต้องไปสสางบางสิ่ง เธอถือจดหมายนั้นเดินทางไปยังคฤหาสน์ คนขับรถแท็กซี่ที่เธอเหมารถมาส่ายหัว บ้านนั้นน่าหรือคุณไม่มีใครเข้าไปแล้วครับน่ากลัวจะตาย เธอยิ้มบางๆ ฉันไม่ได้ไปหาผีฉันแค่ไปหาย่าที่จากไป เมื่อเธอก้าวเข้าประตู เสียงลมก็ดังขึ้นทันที ราวกับบ้านนั้นหายใจได้ ห้องโถงยังเหมือนเดิม แต่ต่างจากที่หลวงพ่อวินัยเห็น ที่นี่ไม่เงียบสงบอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเสียงเด็กวิ่ง เสียงแชนเดเลียแกว่งไหว และกลิ่นดอกมะลิแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอเดินตรงไปยังบันดวน รูปภาพพิมพ์แขและหญิงชรากลับมาอีกครั้งบนผนัง แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือมีใบหน้าใหม่เพิ่มเข้ามา ใบหน้าของครูสายพิน ในภาพเธอยืนอยู่ตรงกลาง ถูกวาดอย่างประณีต และรอยยิ้มของพิมพ์แขนั้นกว้างขึ้น มากกว่าครั้งใด เธอหันหลังจะวิ่งหนี แต่ประตูทุกบานปิดสนิท เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าคือสายเลือดถัดไป มาอยู่กับพวกเรา ตลอดไป และตอนนั้นเอง เสียงนาฬิกาโบราณก็ดังขึ้น ติ๊กตอก ติ๊กตอก ในโรงเรียนของครูสายพิน นักเรียนสงสัยว่าทำไมเธอไม่กลับมาสอนอีกเลย ไม่มีใครพบร่องรอย ไม่มีใครพบเบาะแส ยกเว้นเพียงครูฝึกสอนคนใหม่ที่เข้ามาแทน หญิงสาวในชุดเรียบร้อยพูดจานุ่มนวล แต่ไม่เคยยิ้มให้ใครเลย และบางครั้ง เด็กบางคนเล่าว่า หากมองเข้าไปในตาของครูคนนั้นนานๆ จะเห็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเธอ ในชุดไทย พร้อมแชนเดอเลียร์ที่สั่นไหวในเงามืด เรื่องของคฤหาสน์จึงไม่มีวันจบ เพราะมันคือบ้านของความคิดถึง ของความกลัว และของวิญญาณ ที่ไม่เคยยอมจากไปแน่นอน แม้เรื่องราวจะจบบริบูรณ์ในสายตาของคนทั่วไป แต่วิญญาณไม่มีเส้นแบ่งว่าเมื่อไรคือจบ หลังเหตุการณ์ครูสายพินหายตัวไป คฤหาสน์กลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าใกล้ แม้แต่ช่างภาพหรือนักข่าว ยกเว้นเพียงกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่เชื่อในผีแต่เชื่อในพลังแฝง พวกเขาคือทีมสารคดีออนไลน์ชื่อแสงเงา ชอบเดินทางไปถ่ายทำในสถานที่ร้างลึกลับ น่าขนลุก เพื่ออัปโหลดลง YouTube วันหนึ่งพวกเขาเลือกคฤหาสน์พิมพ์แขเป็นเป้าหมาย สมาชิกในทีมมีทั้งหมดสี่คน หนึ่งในนั้นคือแพรหญิงสาวผู้มีเซนส์พิเศษตั้งแต่เด็ก อีกคนคือปาล์มช่างภาพสายลุยที่ไม่กลัวผี พร้อมด้วยแบงค์คนตัดต่อและฟ้าผู้จัดการเพจ คืนนั้นพวกเขาขับรถมาจอดหน้าคฤหาสน์ตอนเที่ยงคืน คืนนี้เราจะไลฟ์สดรอบแรก ถ้ามีเสียงแปลกๆเราไม่ตัดต่อ ปาล์มพูดติดตลก แล้วถ้ามีเงาคนล่ะ ฟ้าถามด้วยเสียงเบา ก็หวังว่าจะไม่ใช่เราที่ต้องกลายเป็นเงานั้น แบงค์หัวเราะ แพรไม่พูดอะไรเลย ตั้งแต่มาถึงเธอรู้สึกเหมือนมีใครมองจากหน้าต่างชั้นสอง กล้องเริ่มบันทึก พวกเขาเปิดประตูเหล็ก ซึ่งเปิดออกเองอีกครั้ง เสียงเอียดของบานพับยังเหมือนเสียงร้องโหยหวน ทีมเดินเข้าไปอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ดูนี่สิแชนเดอเลียยังแกว่งเหมือนมีลมทั้งที่ประตูปิดแล้ว ฟ้าชี้ขึ้นไปข้างบน แพรเงยหน้าช้าๆ และเธอก็เห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่บนบันไดชั้นสอง ผมยาวถึงเอว ชุดไทยสีงาช้าง ดวงตาที่จ้องกลับมาเหมือนว่างเปล่า เธอกรีดร้องโดยไม่รู้ตัว ทุกคนในทีมหันมามองเธอ อะไรแพร บนบันได มีคน ปาล์มหันกล้องไปถ่ายแต่ไม่เห็นอะไรเลย แพรหน้าซีดเธอพูดว่า ที่นี่ยังมีอยู่ ไม่ใช่แค่วิญญาณเดียว เสียงบางอย่างเคาะเบาๆจากเพดานด้านบน ตึกตึกตึก แบงค์เปิดไมค์พิเศษขึ้นรับเสียงจากทั่วห้อง ไมค์จับคลื่นความถี่บางอย่างได้ มีเสียงกระซิบหลายเสียงซ้อนกัน มองขึ้นไป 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 กล้องหมุนขึ้นช้าๆสู่บันไดวน ขณะที่ทุกคนยังยืนนิ่ง ประตูห้องบนสุดเปิดออกเอง เสียงแผ่วเบาออยออกมา เสียงดนตรีไทย จากเครื่องสายที่ไม่มีคนเล่น แพรเริ่มเดินขึ้นบันไดด้วยสีหน้าเหมือนต้องมนต์ ทุกคนพยายามเรียกเธอแต่ไม่มีใครหยุดเธอได้ จนเธอไปหยุดอยู่หน้าประตูบานนั้น กล้องถ่ายทอดสดยังคงทำงาน ผู้ชมในไลฟ์เห็นสิ่งที่ไม่มีในกล้องของทีมงาน ทำไมในไลฟ์เห็นคนอีกคนยืนข้างแพร ใช่ ผู้หญิงชุดไทย ใครเป็นนักแสดง นั่นพิมพ์แขไม่ใช่เหรอ แต่ในสถานที่จริงไม่มีใครมองเห็น ยกเว้นแพร เธอยืนจ้องเข้าประตูห้องอย่างนิ่งงัน แล้วเสียงในหัวก็ดังขึ้น เจ้ามาแทนที่คราวนี้ต้องเป็นของเจ้าแล้ว เสียงหลายร้อยเสียงกระซ้อนกันในจิต เธอหลับตา ภาพในหัวคือเงาเด็กมากมายยืนรายล้อม ทุกคนยื่นมือมาแต่ตัวเธอ ปล่อยพวกเราไปที เราหลงทาง เราถูกเก็บไว้ที่นี่ แพรทรุดตัวลงทันที ปาล์มวิ่งขึ้นไปคว้าเธอไว้ กล้องหล่นลงพื้น ภาพที่ถ่ายทอดสดกลายเป็นสัญญาณรบกวน จนกระทั่งหน้าจอดับ เมื่อทั้งหมดฟื้นจากเหตุการณ์คืนนั้น ไม่มีใครพูดถึงมันอีก แต่ฟ้าคนเดียวที่แอบเปิดไฟล์จากกล้องที่บันทึกไว้ ในวิดีโอช่วงสุดท้าย เธอเห็นภาพของพิมพ์แขชัดเจน เธอยืนอยู่ข้างแพร มองกล้องยิ้มบางๆ ก่อนจะค่อยๆหันมองตรงๆ และพูดกับกล้องเบาๆด้วยเสียงแผ่ว คนต่อไป คือคุณ วิดีโอตัดจบตรงนั้น กล้องดับทั้งที่แบตเต็ม ฟ้าลบทิ้งทันที แต่เช้าวันต่อมา รูปโปรไฟล์ของเพจ แสงเงา เปลี่ยนไป ไม่มีใครในทีมเปลี่ยนมัน แต่ภาพกลับกลายเป็นหญิงสาวในชุดไทยยืนอยู่หน้าคฤหาสน์พร้อมคำบรรยายใต้ภาพว่า เรื่องราวยังไม่จบอย่าให้เราต้องออกมาตามหา